สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ สิ่งที่เราจะต้องทำณเช้านี้นะคะ ณเช้านี้ เก็บงานเก็บรายละเอียดค่ะ ที่เรายาแนวไล่ยาแนวเห็นเป็นขอบสีขาวๆนี้ก็คือไล่เก็บงานนะคะ เก็บความเรียบร้อย อาจจะเห็นไม่ชัดเจนประมาณนี้ ไล่เก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียด อย่างนี้เราเก็บนะคะ รอบหลังเลย ที่เห็นเป็นเส้นขาวๆ ตามขอบตามมุมค่ะ จริงสีประตูทามาแล้วนะคะ จากร้านเขาแล้ววูดสมิธแล้วค่ะ แต่เรามาซ้ำอีกรอบหนึ่งให้ ในห้อง เดี๋ยวจะทำการทำความสะอาดพื้นครั้งหนึ่ง ห้องนี้นะคะ เจ๊ก็จะขุกอยู่ request เฉพาะห้องนี้อะค่ะ <laughs> เอ้ย งานสีที่มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็แซะแซะ แซะออกอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวก็ปาดใหม่อีกรอบนึง อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ไล่ใช้แรง นี่เวลาเราโปะหัวสกรูมันจะอยู่ประมาณนี้ เราจะเห็นกัน จะมีเห็นค่ะ แต่จะเห็นน้อย ถ้าเทียบกับงานชาวบ้านคนอื่นนะคะ ท้าเลยค่ะ เจ๊ท้าค่ะ ท้าจริงค่ะ ให้เห็น มันเป็นรายละเอียดที่ช่างหลายช่างบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้จำเป็นหรอกอย่างเงี้ย เจ๊ก็จะมีการเจียตรงนี้ให้มันคมๆ แล้วก็แซะ แซะนะคะ คือพยายามค่ะ เราไม่ได้เป๊ะเต็มร้อยนะคะ แต่เราพยายามมาก ถ้ามันไม่ได้จริงๆเราก็จะมีอีก step 2มันเสียเวลาค่ะขัดค่ะทีนี้หญิง ขัดค่ะ มันไม่ออกนะขัดค่ะไล่ขัด คิดกัน โอ้งั้นงานมันก็ไม่เสร็จสักทีสิมันจะเสร็จค่ะมันจะเสร็จตั้งแต่แรกนะคะที่เรา ได้ทำแล้วเราเห็นปุ๊บอย่างเงี้ยเรารีบแก้มันจะเสร็จไปพร้อมๆกันงานจะเร็วขึ้น ไม่ใช่ไม่เร็วนะคะงานจะเร็วขึ้น double ค่ะ หลังจากการส่งงานลูกค้าจะไปทำเละทำอะไรอันนั้นมันก็คือลูกค้าทำแล้วไม่ใช่เจทำ ในบางส่วนที่เป็นรอยพวกนี้นะคะมันเป็นรอยง่ายค่ะพวกนี้ เราก็ทำได้ก็คือเอาสีมาแต้มให้ มาแต้มให้สีอาจจะไม่เสมอกัน มันส่วนมากเราจะพวกนี้มันระวังยากค่ะ เป็นรอย สีมาแต้มให้ นี่อย่างนี้เราไม่ได้ปล่อยผ่านนะคะ ไม่ออกอีก step 2ค่ะ มันก้อนใหญ่ ค่อยขัด ถ้าคุณทำไม่ดี นะคะ คุณจะได้งานแค่ครั้งเดียวจริงๆค่ะ ช่างเจ้าของบ้านไม่มีทาง กลับมาจ้างอีกแน่นอนอุ้ยเขาสร้างหลังเดียวแล้วเขาไม่มาซื้ออีกอยู่แล้วแหละเจ๊เขาซื้อค่ะ เขาซื้อจริงค่ะเขาไม่ใช่สร้างแค่หลังเดียวนะคะคนมีตังค์เขาซื้อค่ะเจ๊ได้งานกับลูกค้าซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ เจ๊บอกไว้เลย กินนานค่ะไม่ได้กินแค่ครั้งเดียวแล้วก็ ไปแล้วก็ปิดเฟซนี้นั่นนี่ไม่เป็นค่ะไม่ได้ค่ะ ช่างที่เข้ามาร่วมงานกัน จะเป็นลักษณะที่ ทำความเข้าใจและตามกันมาสักพักนะคะด้วย skill การเก็บงานเรายังไง เราก็จะ ทำความเข้าใจทีนี้เขาจะแจ้งเลยว่าอันไหนเขาทำได้อันนี้คือขั้นตอนการเก็บงานท้ายสุดนะคะช่างแต่ละช่างถนัดไม่เหมือนกันความละเอียดไม่เหมือนกันมันถึงต้องมาจบอยู่ที่เจ๊เพราะฉะนั้น หาช่างหาเงินว่ายากแล้วนะคะ หาเงินว่ายากแล้วหาช่างมาทำบ้านให้ตรงให้เป๊ะให้ได้ ตามที่ไม่ 100% หรอกค่ะแต่ให้เต็มที่กับการทำงานไม่หนีไม่เบิกซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ทิ้งงานนะคะยากยิ่งกว่าอีกค่ะ เพราะฉะนั้นในเมื่อมาเจอกันแล้วนะคะ ให้เจ๊คุมงานให้ TZ Event คุมงานให้คุม step ทุก step ทุกขั้นตอนรายละเอียด ทุกขั้นตอนให้นะคะ เจ๊ก็ไม่ได้เก่งกาจหรือเรียนจบสูงหรอกค่ะ ประสบการณ์ล้วนๆนะคะพาทีมขับเคลื่อนทีมก็ มีข้อดี ไม่เหมือนกันนะคะทีมทุกทีมมีข้อดีไม่เหมือนกันเก่งกาจไม่เหมือนกันนะคะเจ๊ถึงไม่ค่อยได้ใช้ทีมที่ ทำหมดทุกอย่างอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ยากค่ะจริงๆค่ะ นี่อย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ อย่างนี้ไม่ได้นะคะนี่แก้มันนานมาก มันเป็นรอยกรีดทีแรก หรือรอยแผล หรือยังไง เดี๋ยวมาสกัดกันอีกทีนึง ต้องไล่